อ่ะเยี่ยมชมฟาร์มแพะวันนี้ อี พี ที่สอง ตรงนั้นเป็นโรงเรือนอะไรครับท่านประธาน
เป็นโรงเรือนโรงแพะเหมือนกันครับ
โรงแพะเหมือนกันเนาะครับสวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
ครับประธานสุริยันขอเยี่ยมชมฟาร์มตรงโรงนั้นสักหน่อยครับ ฟาร์มแพะสุริยันฟาร์มแพะบ้าน ซัม
บ้านซำบุญครับ
ตำบล
ตำบลซับไพวัน
ซับไพวัน อ่ะอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย
อำเภอเอราวัณ
วันนี้มาเยี่ยมชม อี พี ที่สองนะครับ
จุดดูรีโมท
นี่ครับ ครับบรรยากาศดีๆครับเนี่ยนี่ครับโรงเรือนที่สองอันนี้คือโรงเรียนอ่าโรงเรือนโรงเรือนแรกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรือนที่สองนะครับซึ่งจะมีการขยาย ฟาร์ม นี่ครับส่วนของการ ทำฟาร์ม ทำโรงเรือนใหม่ตรงนี้เป็นโรงเรือนใหม่ที่ทำยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ครับผมกำลังก่อสร้างอยู่ครับ
อืมโหเนี่ยโรงใหญ่เลยครับเนี่ย โรงใหญ่มากๆเลย ตรงนี้จะเป็น
เป็นแพะเอ่อ
แพะขุน
แพะขุนแต่เป็นตัวตัวเมียนะครับ
ตัวเมียเราเราแยกไอ้แม่สาวไว้
ใช่ครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับท่านประธาน
ตอนนี้เอ่อสามเดือนได้ครับ
สามเดือน
ครับผม
อ่าการการแยกตัวเมียออกมาอย่างนี้ก็จะทำ ช่วยในเรื่องของไม่ให้เขาท้องก่อน
แค่ให้เขากินอาหารกินอาหารได้ ได้ได้ดี
ดี
เพราะว่าถ้าถ้าปล่อยกับตัวใหญ่เข้าฝูงเขาจะไม่ค่อยได้กินครับ เพราะว่าตัวตัวใหญ่เขาจะแย่งกินกินก่อน
มี โดนแย่งโดนอะไรไป
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวเมียนี่ก็จะป้องกันการท้องก่อนก่อนวัยอันควรด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
หลายๆอย่างนะครับแล้วก็เขาเราก็จะได้ให้อาหารเขาเต็มที่ด้วย
ใช่ครับ
นะครับแยกส่วนอย่างนี้ดีดีมากเลยครับเนี่ย แล้วก็เขาอยู่ในวัยเดียวกันเขาก็ไม่กระทบกระทั่งกันมาก
ใช่ครับ
อาหารที่ให้ก็จะมี
ก็มีหญ้าสับเหมือนกันครับ
หญ้าสับ หญ้าสับเหมือนกัน ก็จะมีหญ้าสับแล้วก็จะมีอาหารคนเราได้ให้บ้างไหม
ให้ครับให้ครับ
อืมนี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรนะครับนี่ พันธุ์บอ
บอลูกผสมนะครับ
บอลูกผสมเป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนี่ห้าตัวหกตัว
ตัวเมียทั้งหมด คอกนี้หกตัวครับแล้วก็คอกนั้นคอกนั้นก็ตัวนี้
หกตัว อันนี้ตัวเมียตัวเมียหมดไหม
เอ่อจะ ตัวตัวเมียทั้งหมดครับ
โอ้โห
ตัวนี้จะอยู่ที่ห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
ห้าเดือนแล้วก็รออีกสามเดือนหรือสี่เดือน
ผสมได้
ก็จะได้ผสมแล้วครับ
อืม
ก็ก็อยากขออ่าแนะนำสมาชิกใหม่เนาะ
ครับ
ถ้าจะเลี้ยงแพะเนาะครับ
ครับ
ขอขอขอแนะนำให้หาซื้อแม่พันธุ์ที่ว่ารุ่นรุ่นเดียวกันเนาะ
สมมติว่าเราจะเอาต้องการแม่พันธุ์เนี่ยแต่ว่าขอให้เป็นอายุเรียวเดียวกัน
ใช่ ครับ คือคือคือเขาเขาเขาจะผสม
ข้อ
ผสมพร้อมกันในในหนึ่งเดือนหรือสองเดือน
ครับ
แล้วเขาจะคลอดลูกออกมาไล่ๆกัน
ครับ
อ่าอาจจะเป็นตัวเมียบ้างตัวผู้บ้าง
อันนี้คือข้อดี
อันนี้คือข้อดี
ครับ
คือตัวนี้ก็ยืนยืนลงตลอดนะครับ
ตัวนี้ตลอดเลยเหรอ
หลังหลังจากหย่านมแล้วก็จะเอามาขึ้นขึ้นมาตรงนี้เลย
เอ่อ หลังจาก
หลังจากที่เขาหย่านม
หย่านม เขาใช้เวลาที่ดูดนมอยู่ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือน
โดยประมาณนะครับ
สองเดือนเสร็จแล้วก็แยกเลย
แล้วก็แยกเลย
พอแยกออกมาก็ขึ้นมาลงเรือนตรงนี้เลยมารวมกันอยู่ตรงนี้
ใช่ แล้วแล้วแล้วแม่เขาก็จะได้ผสมเร็วขึ้น เนาะ
อืม
ประมาณนั้นเนาะ
แต่ยังไงก็ก็คงจะไม่น้อยกว่าแปดเดือนที่ว่าแปดเก้าเดือนที่ว่า
ครับ คือคืออายุของแพะนี่เริ่มต้นจากแปดเดือนที่พร้อมพร้อมผสมแต่ผม
ครับ
จะขอให้เป็นสิบเดือน เนาะ
อืมอันนี้เป็นความคิดเห็น
เพื่อเพื่อเพื่อ
ความคิดเห็นส่วนตัวเลย
ใช่ครับ เพื่อความพร้อมของตัวเขาเอง
แล้วก็
เนาะ
อืมถ้ามาทานมองว่าแปดเดือนนี่ยังไม่พร้อม
ครับ
หรือว่ายังพร้อมไม่เต็มที่
แต่แต่แต่ก็ไม่รู้เนาะว่าอ่าบางฟาร์มเขาจะคิดอะไรยังไง เพราะว่าผมเจอมาเคสหนึ่งเนาะ อ่าอย่างแม่แม่สาวยังไม่พร้อมผสมแต่เขาผสมก่อนเวลา
ครับ
แล้วก็เขาออกลูกมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไม่เลี้ยงลูก
เลี้ยงไม่เป็น
เลี้ยงไม่เป็นลูกเขาก็ตาย
หรือเกิดปัญหาไม่ได้ผลผลิตที่เต็มที่
ครับ เราก็เสียเวลาไป
อืม อืม
เนี่ยผมก็เลยว่าเออขอให้เป็นสิบเดือนซะ
อืม
สิบเดือน
คือจริงๆแล้วแปดเดือนหรือเก้าเดือนนี่ตามกำหนดระยะเวลามันก็สมควรแต่ว่าบางทีบางครั้งร่างกายเขายังไม่พร้อม
สมควร ใช่ครับ บางตัวเขาอาจจะแค่แกนก็มี
ครับเขาอาจจะโตไม่ได้เต็มวัยเท่าไหร่
ถ้าถ้าถ้าบางตัวมันถ้าสมบูรณ์เขาก็รับได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าบางตัวก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์มาตั้งแต่แรกก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่า
บางบางบางตัวก็อาจจะเป็นเป็นแฝดมาใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อาจจะนมไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออะไรก็ว่าไป ประสบการณ์ตอนนี้กรณีถ้าเราเอามาแยกอย่างนี้เนี่ยก็คือเรารอผสมพร้อมกัน
ครับ
ครับ
ผสมพร้อมกัน อย่างอย่างสมมุติไอ้คอกนี้เนาะ
ครับ
หกตัวเงี้ยผสมพร้อมกันปุ๊บ
อืม
ภายในเดือนหนึ่งหรือสองเดือน
อืม
แล้วเขาจะคลอดลูกนะครับเขาจะคลอดลูกออกมาก็
ไล่เลี่ยกันเลย
ไล่เลี่ยกัน
อืม
อ่ะสมมุติว่าอ่าหกแม่ คลอดออกมาได้สิบสองตัว
ครับ
อ่าเป็นตัวผู้สักสิบตัว
หมายถึงว่ารุ่นรุ่นที่ที่ว่าสิบตัวสิบห้าตัวอะไรที่จะออกมาเนี่ยก็คือเราก็มีโอกาสได้ทำไปอีกรุ่นหนึ่งได้
อ่า ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
อืม
เนาะ ถ้าเป็นตัวเมีย
คือท่านประธานกำลังจะแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือ ให้เอาให้เอาไว้เดียวกันมามามาผสมพร้อมกันด้วยซ้ำไป
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะเป็นเรื่องที่ดี
ใช่ครับ
สำหรับที่จะปฏิบัติในฟาร์มแต่ละฟาร์มเลยแนะนำอย่างนั้นเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
หมายถึงว่าถ้าเราเอาตัวเล็กมาเลี้ยงนี่ราคาจะต้นทุนจะไม่สูง
ไม่ ใช่ใช่แต่แต่แต่เราต้องใช้เวลานานหน่อย
เออตกลงตกลงท่านประธานจะให้เอาเอาแบบเอาแบบท้องมาด้วยหรือจะเอาเอาเอาเด็กๆมาเลี้ยงนี่ดีเอา
เออ มัน
ลองเล่าให้ฟังหน่อย
มันก็ขึ้นอยู่กับเอ่อต้นทุนด้วยนะครับ
ต้นทุน ทุนทรัพย์เราด้วย
ใช่ครับ
แต่ถ้าจะให้แนะนำล่ะ
แนะนำผมว่า มันก็ปัญหามันก็เยอะอยู่นะ
มันก็จะดีได้อย่างเสียอย่างเหมือนกันแหละแต่ละอันเนาะแต่ว่ากรณีที่เราได้ติด
ครับได้อย่างเสียอย่าง อ่า
อ่าติดท้องมาเนี่ยบางทีเรามาอยู่กับเราแค่เดือนสองเดือนเขาก็ออกแล้วก็มี
ใช่ครับ
อืมแล้วก็บางทีบางครั้ง
แต่แต่ต้นต้นทุนเขาก็สูงไงต้นทุนเขาสูง
มันก็สูงพอสมควร
ครับ
สูงจนคล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับว่าเขาบวกบวกมาแล้วด้วยแหละนะครับส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่
อ่าจริงๆแล้วถ้าเราจะเลี้ยงเพื่อที่จะหาประสบการณ์นี่เราเอาตัวตัวเด็กมาเลี้ยงมาเลี้ยงก็ได้
ใช่ครับ
ก็น่าจะลดต้นทุนได้บ้าง
ได้บ้างได้เยอะเลยได้เยอะเลยครับ
เยอะเลยล่ะ เยอะเลยล่ะนะครับถ้าจะพูดถึงตรงนั้นเนาะท่านประธาน
ได้ครึ่งต่อครึ่งนะครับ
ครับประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้ ทีนี้พูดถึงอ่าถ้าจะให้แนะนำก็คือ อ่าแยกสู่โซนของของแม่แม่สาวนี่ไว้
ครับ
เพื่อที่จะรอผสมพร้อมกัน
ใช่ครับ
อ่ากรณีผสมเทียมนี่เราต้องมีอายุเท่าไหร่ครับท่านประธานหมายถึงแพะเนี่ย
เอะผสมเทียมนี่มันมันต้องผ่านท้อง ท้องสองครับ
ท้องแรกนี่
ท้องท้องแรกนี้
ท้องแรกไม่ได้
นน่าจะไม่ได้ครับ
อืม เราหมายถึงว่า อาจจะเป็นท้องที่สอง
ครับ
ท้องที่สองนี่เราต้องปลอดได้ว่าเขาไม่ท้องตอนตอนที่เราผสม
ครับเขาเขาเขามีอุลตราซาวด์ครับ
ต้องเอาไปตรวจยังไงขั้นตอนเป็นยังไง
มีอุลตราซาวด์
อืม อันนี้ก็คือคือจะแนะนำสมาชิกบางทีบางทีเขามีแพะแพะที่ ที่สมควรที่จะพร้อมผสมเทียมหรือเปล่า
ครับ
อันนี้เป็นความรู้เนาะสำหรับสมาชิกเนาะ บางที บางทีสมาชิกก็อาจจะมีแพะแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ขั้นตอนในการผสมเทียม หรือก็ค่อยศึกษากันเนาะ
ครับค่อยๆศึกษาไปครับ
อืม โรงเรือนของเราเนี่ยตอนนี้ก็ท่านประธานมีโครงการจะเพิ่มขยายฟาร์มยังไงนี่โครงการเรานี่
ก็ ก็ จะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อืมพื้นที่เราเยอะเนาะ
พื้นที่ก็ก็เยอะอยู่ครับ
เบียดเบียดบังไอ้ที่เลี้ยงหนูไปอีกพอสมควร
<laughs>
<laughs> ก็ทำไงได้เนาะ
ครับ
เออแพะมันมาแรงแล้วช่วงนี้
แพะมาแรงมากครับ
<laughs> ก็เลย เอ่อโซนจริงๆแล้วโซนตรงเนี้ยไอ้จำนวนจำนวนแม่กี่ตัวนะนี่ห้าหกตัวเนี่ย
ครับ
เราทำคอกเล็กกว่านี้ก็ยังได้เลยนะครับแบ่งซอยซอย
ได้ครับได้ครับ มาแบ่งแบ่งซอยอีกก็ได้ครับ
ซอยตรงนี้ได้ได้ถึงสองคอกด้วยซ้ำไป
ได้ครับ
นะบางทีโรงเรือนแต่ว่าบางนี้ตรงนี้ของเราไม้เราพร้อมเนาะ
ไม้พร้อมครับ
ทั้งพร้อมทั้งอะไรสถานที่ก็พร้อม
ก็เป็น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 ไม้เก่าครับไม้เก่า
อืมแล้วก็ไม่ต้องอะไรต้นทุนอะไรมากมาย
ครับ
ดูแล ตกลงสมาชิกที่จะเลี้ยงแพะเนี่ยที่อยากเลี้ยงแพะนี่สนใจท่านประธานมีคำแนะนำยังไง
คำแนะนำ
กำลังตัดสินใจว่าจะเลี้ยงดีหรือไม่ดีเนี่ยจะจะบอกเขาว่ายังไง
เออที่ที่ที่แรกมันมันมีมันมีคำถามนะครับคำถามยอดฮิตเลยนะครับอ่า
อ่าว่าไง
เลี้ยงแพะแล้วจะไปขายที่ไหน
อืม
อ่าเขาเอ่อเกษตรกรเขาก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าที่ตัดสินใจเลี้ยง
เขากลัวว่า
เขากลัวว่าไม่ไม่มีที่จะขาย
อืมไม่รู้
อ่า เอาไปเลี้ยง
พ่อค้าที่เข้ามาหาเรานี่เขามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแบ่งปันเราไหม
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับเขาเขามาซื้อแพะขุนอย่างเดียวครับ
หรือว่าจะมาจ้องเอากับเราอย่างเดียว
ต้องเอาอย่างเดียวครับ
<laughs> อันนี้อันนี้เราคุยอันนี้คุยกับท่านประธานอันนี้ให้ให้ให้พ่อค้าเขาให้ฟังด้วยไงเราจะไม่ตัดออกนะ <laughs> อันนี้สมาชิก ในกลุ่มเราเนี่ยถ้าจะมีการรวมกลุ่มหรือ ลักษณะว่าเลี้ยงแล้วก็ถ้าจะแบ่งปันสมาชิกไปเลี้ยงนี่ก็มาติดต่อที่กลุ่มได้เลย
ได้ครับได้ครับ
นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำปรึกษา
ยินดีครับ
บางทีเราก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเรื่องค้าขายนะหมายความว่าสมาชิกที่จะเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงเอาไปอะไรนี่เราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำอืมเพราะว่าถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจ
ยินดีครับยินดีให้คำแนะนำครับ มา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 คุยกันก่อนครับมามาคุยกันก่อน
มาคุยกันก่อน ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องเรื่องราคาราคาไม่ต้องพูดถึง
อ่าไม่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 ต้องพูดถึง
มามาคุยกันว่า ทำยังไงถึงจะตัดสินใจเลี้ยงให้ได้เนี่ย
อ่า เลี้ยงยังไง
อืม อยู่กันยังไงกินยังไง
ใช่ครับมันมันก็ต้องมาคุยกันนะครับ
อืม
ต้องมาคุยกัน
แต่เรื่องเรื่องเรื่องปลายทางที่เราสมมติว่าเราพูดถึงเรื่องตลาดเนี่ยเรายังไม่ต้องพูดถึงเราให้ให้มาศึกษาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับให้มาศึกษาก่อน
เออเราอย่าเพิ่งพูดถึงปลายทาง
เอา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 ว่าเลี้ยงยังไงเลี้ยงให้รอด
เลี้ยงให้รอดก่อน
เลี้ยงให้รอดก่อน
เอาเอาที่ว่าเราไม่สูญเสียเยอะ
อ่า ครับครับครับ
เอาที่ว่าเราเอาให้อยู่อ่ะ
มันมันมันก็มีสูญเสียบ้าง แต่อย่าอย่าให้
มันมันต้องเจอทุกฟาร์มไหม
เจอทุกฟาร์มครับ
ท่านประธาน ไม่จะเจอมากเจอน้อย
ครับ
อืม
ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความสนใจเอาใจใส่เขาไหม
เอาใจใส่ไหม
ครับ
ออกนอกบ้านบ่อยทิ้งมันไหม
ใช่
เราไปธุระบ่อยไหมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
ไปธุระบ่อยไหม
<laughs> ท่านประธานก็อีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่ก็คือเรามีภารกิจเนาะเป็นภารกิจที่เราต้องไป
ครับผม ไม่ค่อยได้อยู่ครับ ก็ก็ก็ต้องออกประชุมอบรมแล้วก็ดูดูแลลูกฟาร์ม
ดูแล ก็นั่นแหละ
นะครับ
ทีนี้ลูกทีมเราจะไว้ใจได้ไหมท่านประธานไม่ค่อยอยู่บ้านนี่ <laughs> อันนี้ ก็แบ่งปันกันเนาะ
ครับครับ
บางทีเราเราอยู่รวมกลุ่มกันบางทีสมาชิกอยากเลี้ยงเนี่ย ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเนี่ยก็สามารถเข้ามาศึกษากับเราได้
ศึกษาได้ครับได้ครับ
ถึงถึงไม่ได้อยู่ในโครงการไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
ไม่ได้อยู่โครงการก็มามาศึกษาได้ครับ
เรามีเรามีกลุ่มไลน์ให้ให้ศึกษาด้วยด้วยกันเนาะ
มีครับมีครับมีครับ มีมีมีปัญหาอะไรเขาก็จะคุยกันในในไลน์กลุ่ม
ในไลน์กลุ่ม
เอ่อแพะตัวนั้นเป็นอย่างนั้นตัวนี้เป็นอย่างนี้เขาจะคุยกันในกลุ่ม
อืม
แล้วก็อ่าถ้าถ้าใครเจอเคส นั้นมาก่อนเขาก็จะแนะนำกัน
แนะนำกัน
ครับ
ก็ก็แชร์ครอบเออแชร์กับประสบการณ์กัน
แชร์แชร์ประสบการณ์กัน
ว่าแต่ละคนเจอปัญหาอะไรบ้าง
นะครับ เพราะว่าบางบางคนก็เจอปัญหาคนละอย่าง
อืม
นะครับเจอคนละอย่าง ก็ก็ไปแชร์แชร์ปัญหากันแชร์
ก็ ปรึกษาปศุสัตว์อำเภอได้ปศุสัตว์
ปรึกษา ครับครับเป็นพี่เลี้ยงอย่างดีเลยครับ
ครับอย่างดีเลยก่อนที่เราจะตัดสินใจบางทีเราเจออาการแล้วเราก็ไม่กล้าตัดสินใจ
ครับครับ
ใช่ไหมถ้าเจอประสบประสบการณ์จริงๆแล้วเราถ้าเราเจอแล้วเราก็
ผมว่ามันมันเป็นโอกาสดีนะที่ที่มีกลุ่มแพะนะครับ
อืม
คือให้สมาชิกหรือเกษตรกร อ่าที่สนใจ
ได้ศึกษา ได้ศึกษาร่วมกัน
ได้ศึกษาร่วมกัน ก่อนก่อนจะตัดสินใจก็ก็มาดูก่อนได้เลยครับ
อืม
อืม
มาดูก่อนมานั่งดูก่อน
ใช่ครับ
มาไปเอาหญ้าด้วยกันก่อน
มามา มามาตัดหญ้าช่วยผมก่อน
สักสองสามวันก่อนเนาะ มาเอาไอ้ยอดอ้อยช่วยกันก่อน
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงมันลำบากแค่ไหน <laughs> คิดจะมาเลี้ยงด้วยกันเนี่ย เออ
เออ ผมเลี้ยงใหม่ๆเนาะ
ครับ
ชาวบ้าน
เล่าให้ฟังหน่อย
ผมไปตัดกระถินเนาะ
ครับ
อ่าวันละสองรอบ
ชาวบ้านเขาเห็นเราเขาเขาบอกเขาว่า
รอบละหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ชาวบ้านมองว่า ลำบาก
อืม
เอ้าไม่ผมไม่เห็นลำบากอะไรเลย ผมไปถึง
อืม
ป่ากระถินผมก็ตัดตัดตัดขึ้นรถ
อืม
เออ ถ้าวันไหน
เขาว่าเรานี่ลำบาก
เขาเราลำบาก
อืม
อ้าว ผมคงไม่ไม่ไม่พูดก้าวไก่อาชีพอื่นหรอกเนาะ
ครับ เราเราเราไม่ไปก้าวล่วงอาชีพอื่นเนาะเอาอาชีพเราก่อน
อืม วันหนึ่งก็มีเวลาสองชั่วโมงตัดกระถิน
ประมาณนี้เลยไหม
ครับสองสองชั่วโมงนี่ตัดกระถินมาแพะห้าสิบตัวเนี่ยกินอิ่มได้สองมื้อเลย เช้าเย็น
อืม อืม
บางทีไปตัดตอนตอนบ่ายบ่ายสามโมงอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าห้าโมงก็กลับแล้ว
อืม
ห้าโมงก็กลับก็เอาให้กินตอนเย็น
คือมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะหรอก
ที่ที่เหลือก็เอาไว้ให้ให้ให้ตอนเช้าอีก นะ
อ๋อให้เอาไปเอาตอนบ่าย
ครับ ตอนบ่าย
ตอนบ่ายวันนี้เนี่ยให้พรุ่งนี้เช้าได้ด้วย
เพราะใช่เพราะว่าถ้าเอาตอนเช้าใช่ไหม
ครับ
ตอนเช้ามาปุ๊บไปตัดกฐินสองโมง เอามาไว้มันก็เหี่ยว เนาะ
อืม
ผมก็เลยไปตัดตอนบ่าย นะตัดบ่ายสามโมง ห้าโมงเย็นก็ กลับมา
อืม
ก็เอากระถินให้กินแล้วก็ที่เหลือก็เอาให้เช้า
ได้เลย
ได้เลย
อืม
ที่แต่ก็ต้องมีมีแปลงหญ้าครับ
กฐินก็ช่วยได้ ยังไงก็ จะเป็นยี่สิบแม่สิบแม่ยี่สิบแม่ยังไงเราก็ต้องมีแปลงหญ้าของเราเอง
ครับ ต้องมีแปลงหญ้า
ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องมีปัญหาเรื่องหน้าฝนเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ หน้าฝนแล้วก็หน้าแล้ง
เราจะอาศัยหญ้าธรรมชาตินี่คงไม่ได้
คงไม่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 ทันครับไม่ทัน
ทันไหม
เพราะว่ามันก็กินเยอะอยู่นะ
กินเยอะอยู่
ห้าห้าสิบตัวเนี่ยกิน เยอะอยู่นะครับ
อืม ไม่อย่างนั้นถ้าเราไม่มีแปลงหญ้านี่เราอาจจะมีปัญหาเรื่องอาหารข้นมาเสริมเยอะ
ครับ
เราอาจจะสิ้นเปลืองตัวนั้นเยอะ
อาหารข้นนี่มันก็มันก็ดีอยู่นะครับแต่มันเป็นการเพิ่มต้นทุนไง
อืม
ก็ก็มีโอเคเสริมเสริมบ้าง
อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าเอาเป็นอาหารหลัก
ถ้าเราเอาไปเสริมมากต้นทุนก็เปลืองอีก
ใช่ครับ
แล้วเราก็เราก็ไม่ได้ลดต้นทุนสักที
ใช่
อืม แต่เข้าใจอยู่แพะนะมันกินอะไรก็ได้แต่แต่ไม่ใช่ว่าเราจะให้มันกินแบบลำบากมากก็ไม่ไหว
กินอะไรก็ได้ ใช่ครับ
เราต้องบำรุงเขาด้วย
ต้องบำรุงด้วย
อืม การการเพิ่มอาหารข้นให้เขาเนี่ยมันก็สิ้นเปลืองต้นทุนเราพอสมควรถ้างั้น
ก็เยอะครับ
อืม
เพราะว่ากระสอบหนึ่งมันก็หลายตังค์อยู่
หลายตังค์
แล้วก็กระสอบหนึ่งเนี่ย
ทีนี้
ให้กินวันสองวันมันก็หมดละ
อืม ต้นทุนก็ไม่ใช่น้อยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้อาหารข้นนี่สอบแล้วถูกถูกสุดนี่เท่าไหร่อยู่ที่เท่าไหร่
สามร้อยมั้งครับประมาณสามร้อย
สามร้อยใช่ไหม อันนี้ก็สมาชิกก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้บริการตรงนี้เนาะ
ก็ก็ก็มีบ้างครับนิดนิด
มีบ้างให้สำหรับตัวเด็กใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็ กล้วยสุกนะครับ เป็นอาหารบำรุง
กล้วยสุก อย่างดีไหม
อย่างดีเลยนะครับ กล้วยสุก
อืม อย่างดีแต่ว่าเราจะไปหากล้วยที่ไหนล่ะที่นี่
มันมันสุกไม่ทัน <laughs> ตอนนี้
สุกไม่ทัน <laughs> กล้วยนี่มันของดีสำหรับคนด้วยแหละเนาะ
ครับผม
คนก็กินได้ดีนะครับแพะก็กินได้ แพะนี่ก็ปัญหาเรื่องท้องไส้นี่ก็สำคัญเหมือนกันเนาะ
สำคัญครับสำคัญ
อันนี้ ฝากดูแลสมาชิกที่จะเลี้ยงแพะเนี่ยท่านประธานสุริยันจะจะบอกว่ายังไง จะ อยากให้เขามาเลี้ยงเรากับเราไหมหรือว่า หรือว่าให้เขามีอาชีพเดิมก็ดีอยู่แล้วหรือยังไง
มัน จะพูดยังไงดี
มันเป็นอาชีพที่ดี
<laughs> มัน เอ่อ ที่แรกๆเลยนะครับ ใจต้องมาก่อนนะ
ต้องใจรักก่อนไหม
ต้องมีใจรักก่อนนะครับ ต้องมีใจรักก่อน
อืม
แต่ก่อนผมไม่เคยเลี้ยงสัตว์เลยนะ
อืม
เกิดมาเนี่ยผมไม่เคยเลี้ยงเลยเพราะเพราะ
เคยเคยเลี้ยงกับปู่ย่าตายายมาก่อนไหมก่อนหน้านี้
ก็เคยเคยอยู่ตอนสมัยเป็นเด็กๆเนาะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาไหม
เลี้ยงอยู่ครับ ก็มันก็ สามสิบกว่าปีมาแล้วเนาะ
อืมแล้วทีนี้
ไม่ไม่ไม่เคยสนใจที่จะเลี้ยงเลย
พอ อืม
พอดี ผมก็มาทำอ้อย
มาทำ
ทำไร่อ้อยเนาะ
มาทำอ้อยก่อน
ทำอ้อยก่อน แล้วก็ราคาอ้อยมันก็ตกต่ำเนาะ ปีปีหกศูนย์หรือเปล่า
อืม ครับ
ปีหกศูนย์อ้อยราคา
คือก่อนหน้านี้มันมันดูเหมือนจะมีราคา
ใช่
พอเราคนมาทำเยอะๆเสร็จเรียบร้อย
คนมาทำเยอะๆเสร็จมันก็
เรียบร้อยเลย
เอ่อ ไม่ถึงโลละบาทเนาะ
เออ
<laughs> ผมก็เลยตัดสินใจ เอ่อเลี้ยงแพะ แต่ก่อน
จะหาอะไรมาทำเป็นอาชีพเสริมได้ตอนแรก
ใช่ใช่ใช่
อืม
ผมก็ดูดูในช่อง YouTube นั่นแหละครับ
อืมก็ศึกษา
เอ่อศึกษาดู เลี้ยงเป็ดยังไงเลี้ยงวัวเลี้ยง
หนู
หนูเลี้ยงอะไรผมก็ดูใน YouTube
พยายามดูว่าอาชีพไหนจะเหมาะกับเรา
ก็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 มาสรุป ครับ ก็มาสรุปได้ที่ที่แพะนี่แหละครับ
ที่แพ้เลยใช่ไหมตอนนั้นยังไม่มีใครเลี้ยงเลยตอนนั้น
เพราะว่า ยังครับ
อืม
ก็ หนึ่งเขาก็กินอาหารโดยที่เราไม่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 ต้องซื้ออาหาร
อืมอะไรที่ที่เขากินอาหารแล้วเราไม่ได้สิ้นเปลืองต้นทุนมาก
ใช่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  ประมาณนั้นครับ
ก็คือแพะนี่แหละ
ก็คือแพะนี่แหละ
อืม ก็ ตอนนี้เลี้ยงมาทั้งหมดสามปีแล้ว
เลี้ยง ครับจะเข้าปีที่สามแล้วครับ
อืมก็ต้องบอกว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีเลยล่ะใช่ไหม
เป็นทางเลือกที่ดีครับตอนนี้ครับ
อ่าเกษตรกรก็ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะในการเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรสูงมากมาย
บางบางคนบอก ก็ก็ก็ใช่สิท่านประธานเนี่ยมีพื้นที่
ครับ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นเลยนะครับ
<laughs> จำเป็นไหม
เพราะว่าอ่า อีคนอีสานบ้านเราเขาก็มีไร่มีนาของเขาอยู่แล้ว
อืม
เออก็
แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นแหละมาทำ
สละสละที่สักสองไร่
อืม
นะครับทำโรงเรือนก็ สองงานที่เหลือก็ ปลูกหญ้าซะ
ก็ไม่เห็นเป็นไร
ก็ไม่เห็นเป็นไร
ครับ
แต่แต่ส่วนมากเขาก็ อ่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนาะ
ครับ
ปลูกพืชเชิงเดี่ยว
จะเอาพื้นที่มาทำนาทั้งหมดมันไม่ไหวแล้วทุกวันนี้นะ
ครับครับมันมันก็ต้องทำผสมผสานนะ
แล้วก็ต้องมาแปลงมาทำอย่างอื่น ครับ
ผสมผสาน
ก็ต้องบอกว่า ใครที่สนใจที่จะมาเลี้ยงแพะก็ โทรมาปรึกษาทางท่านประธานสุริยันได้เนาะ
ครับได้ครับ
สุริยันฟาร์มแพะนี่อยู่บ้าน
บ้านซำบุญ
ตำบล
ซับไพวันอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย
จังหวัดเลยเนาะ ถ้ามาจากอุดรนี่มาถึงสี่แยกเอราวัณเลี้ยว
เลี้ยวซ้ายครับ
เลี้ยวซ้ายมา
เลี้ยวซ้ายประมาณยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโลระยะทางยี่สิบห้ากิโลก็โทรหาท่านประธานตลอดเลยก็ได้ <laughs> ครับ
<laughs>
โทรหาเพราะว่าสัญญาณเราน่าจะมีทุกทุกจุดไหม
มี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 ครับสัญญาณดีครับ
มีอยู่เนาะไม่ไม่ดีแต่ในช่วงแถวซัมบอนแถวนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าใช่ใช่ใช่
หลังจากนั้นมาก็ดีตลอดเนาะ
ดีดีครับดี
ก็โทรหาท่านประธานได้เลยอ่าท่านประธานรู้เบอร์ตัวเองหรือยัง
ศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าสามหนึ่งแปดหกห้าครับ
ศูนย์แปดศูนย์ อ่าอันนี้โทรมาสอบถามได้เลยนะครับบางบางท่านบอกว่าที่ชมคลิปบอกว่า หนุ่มการไม่ได้บอกเบอร์โทรจริงๆแล้วบอกทุกคลิปเลยนะ <laughs> สมาชิกหรือว่าที่เราไปสัมภาษณ์นี่บอกทุกคลิปเลยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์
แปดเก้าสาม
แปด เก้า สาม
หนึ่งแปดหกห้า
หนึ่ง แปด หก ห้า นะครับโทรมาปรึกษาโทรมาพูดคุย แบ่งปันประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะท่านประธาน
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากครับท่านประธานสุริยันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับเยี่ยมชมฟาร์มแพะนะครับสุริยันฟาร์มแพะ วันนี้ขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆสำหรับสมาชิก ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่จะเลี้ยงแพะนะตัดสินใจเลี้ยง นะครับโครงการดีๆนะครับท่านสามารถที่จะเข้ามาร่วมกลุ่มกับท่านประธานสุริยันเข้ามาให้คำแนะนำถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะครับวิสาหกิจ ชุมชนก็สามารถที่จะมาเรียนรู้กันได้นะครับตรงนี้ แบ่งปันความรู้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ